และกราบบังคมทูล เบิกคณบดีบัณฑิตวิทยาลัย และคณบดีต่างๆ กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
บัณฑิตวิทยาลัย และคณบดีแต่ละคณะ กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรตามลำดับ และขอพระราชทานพระราชโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นสิริมงคลต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกับบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาส เบิกดุษฎีบัณฑิต และมหาบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ นิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต กฤษดาโรจนสุวรรณ ร้อยตำรวจโทกิติมศักดิ์เปียยก คณิษฐาสุขสวัสดิ์ เจเรพันเปลือง เนตรนารีศิริยากรนุรักษ์ เบญจวรรณธรรมรัตน์ ร้อยตำรวจเอกปรัชญากมลนิติธรรม ศักดาวัฒน์ นิติศาสตร์มหาบัณฑิต กชพรบุรีรัตน์ กชรารีเหล็ก กนกวงศ์ชรินรัตน์ กนกชัยแก้ว
ย้ำเตือนครับ ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนใจ น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชลอตัวชา ชาลอชา นักชาลอชา ชาลอชา นักชาลอชา เส้นทางชีวิต สังเวยลิขิตมา